อ่ะ มา มา โอเค สุดยอดว่าสัปดาห์นี้นะครับ มี เหมือนเดิม เหมือนเดิม ผมมีไปคุยงานไปสัมภาษณ์อะไรมาบ้างอะนะ คือต้องพูดอย่างนี้ครับว่าส่วนตัวผมเป็นคนที่ คือผมคิดอย่างนี้มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้วเนาะ แต่ว่าพอเอา มาเป็นในการทำงานจริงก็ อาจจะไม่ได้ ไม่ได้ตรงไปตรงมาแล้วก็ง่ายขนาดนั้นนะครับ หมายหมายความว่าไง หมายความว่า คืออย่างเช่นตอนเรียนเนี่ย เวลา ก่อนสอบใช่ไหม คือเพื่อนๆอ่านหนังสือสอบกันก่อนสอบ มันเหมือนเป็นการแบบทบทวนความจำอะเนาะ เออ แต่ว่าผมก็จะคิดว่า อืม ผมว่าสอบมันก็คือสอบอะก็คือผม ผมต้องมีความรู้ คือผมเชื่อว่าถ้าผมอ่านไปแล้วมันไม่ออกตรงที่ผมอ่านอะมันก็แค่นั้นไง เพราะฉะนั้นผมลองแบบ ไปอย่างนี้เลยดีกว่า ก็คือ <coughs> เมื่อเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้น หมายความว่า คือถ้าผมเรียนมาจริงๆอ่ะ ผมอ่านผมต้องรู้ดิ มันไม่ใช่ว่า เฮ้ย ผมรู้เพราะว่า ผมเพิ่งอ่านมานี่หว่าเฮ้ยเมื่อเช้าไม่เจอเลย คือโอเค มันมันผมไม่ได้ว่าแบบนั้นนะ คือมันก็ เรามีสิทธิ์ที่เราจะอยากได้คะแนนได้เยอะถูกไหมแต่ผมแค่แค่คิดอย่างนี้เนาะ ในส่วนตัวที่ผมไม่ไม่ไม่อ่าน เพราะว่า เออ มันก็ขี้เกียจแหละทุกคน <laughs> ก็ก็คือพูดให้มันดูดี แต่ไม่ใช่ มันก็มีส่วน คือผมขี้เกียจใช่ส่วนหนึ่ง แต่ว่า อีกส่วนหนึ่งก็คือผมผมมองว่า เออผมผม ผมว่าผมเรียนมา อืม ถ้ามันไม่รู้ก็คือ คือไม่รู้ เพราะว่าผมก็ไม่รู้ว่าผมจะอ่านเพื่อให้ได้คะแนนเยอะไปทำไม ถ้าสุดท้ายผมก็ไม่รู้อยู่ดี อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวนะครับ แล้วก็ ก็ใช้หลักการตรรกะประหลาดแบบนี้ดำเนินชีวิตเรื่อยมาเนาะ แล้วก็ ล่าสุดก็มีไป หา offer ใหม่ๆ หาหางานใหม่ๆนะครับ เพื่อเพิ่มโอกาสให้ชีวิตตัวเองเนาะ ก็ได้ได้คุยกับบริษัทหนึ่งนะครับ ที่ก็ก็ค่อนข้างผ่านไปด้วยดี เรียกว่า culture คล้ายๆกัน แนวคิดตรงกันนะครับ ก็ มีการสัมภาษณ์ผ่าน รอบแรกรอบสองอะไรก็สกรีนก็คือผ่านหมดแล้วล่ะ แล้วก็ไปเจอรอบสัมภาษณ์เทคนิคเนาะ <coughs> ส่วนตัวเนี่ยผมมั่นใจว่า คือผมว่าผมไม่ได้เก่งสัตว์ประหลาดขนาดนั้น แต่ผมก็ไม่ธรรมดา เออ แล้วก็ผมว่าผมน่าจะตอบได้ ผมก็เลยไม่ได้ไม่ได้อ่านอะไรแบบ ขนาดนั้นนะครับ แต่เพียงว่า เจอคำถามไปเนี่ยก็ เรียกว่าตอบได้แบบ ไม่ไม่เป็นที่น่าพอใจแล้วกันสำหรับตัวผมด้วยนะ แล้วก็ตัวเขาด้วย เพราะว่าคือคำถามมันค่อนข้างจะ พื้นฐานจัดๆนะครับแล้ว เวลาเราทำงานไปอ่ะ คือคือถามว่าผมผมเข้าใจไหมผมเข้าใจแต่ว่าบางทีมันก็คงจะพูดออกมายากอะเนาะว่า เออ มันมันมันต้องเป็นอย่างนั้นนะมันต้องเป็นอย่างนี้อ๋อไอ้นี่มัน มันอย่างนี้อ่ะผมผมก็พูดประมาณนั้นแหละครับแต่ว่ามันเหมือนแบบอธิบายเยอะทั้งนั้นที่ มันอาจจะจบตั้งแต่ประโยคสองประโยคแรกคือคำถามมันค่อนข้างจะง่ายตรงไปตรงมาหรือว่า อย่างที่ผมเจอเนี่ยผมเจอคำถามแบบ ปลายเปิด <laughs> แล้วผมแม่งเป็นคนแบบ คิดแบบหนึ่งต่อหนึ่งอ่ะเนี่ยก็คือ สมมติเขาบอกว่า เราต้องมี use case แบบไหนบ้างที่จะใช้ฟังก์ชันนี้ผมก็แบบ อ๋อก็มีอย่างเงี้ยครับประมาณเนี้ยอืม แต่เหมือนเขาอยากได้เยอะกว่านั้นเนาะเพราะว่าเขาอยากเห็นกลิ่นเรา คือผมก็ ก็ช็อตอยู่นะครับไม่รู้ว่าจะตอบยังไงแต่ว่า พอท้ายที่สุดแล้วเขาก็เหมือนเขาก็เฉลยอะเขาก็พูดมาผมก็เสริมต่อว่าอ๋อมันเป็นอย่างนี้ไงครับอ๋อถ้าเป็นอย่างเงี้ยผมเข้าใจแต่ว่าคุณถามปลายเปิดมากๆเกินอะผม ผมค่อนข้างตันก็คือคิดไม่ออก <coughs> เพราะว่าบางที perspective มันอาจจะต่างกันแต่ว่า anyway นั้นก็ทำให้ เอ่อเราลด คะแนนของตัวเราเองนะครับก็คือ ตอนที่ เขาเขาจะเลือกคนเนี่ยเราก็จะไม่ใช่กลุ่มคนแรกๆแหละเพราะว่า เราดูเหมือนมีปัญหาด้านการสื่อสารเนาะจริงๆผมว่าผมไม่ได้ ไม่ได้มีขนาดนั้นนะครับแต่ anyway ผมก็ยังเป็นผมก็ยังได้ได้ได้สิทธิ์ได้เลือกอยู่โดนเลือกอยู่นะครับแต่แค่ว่า ไม่อยากให้ประสบการณ์เนี้ยมันลงไปอยู่ในทุกๆคนเนาะที่ เอ่อ เรียกว่าไงอะ แบบไม่อยากไม่อยากให้ให้มันไปเกิดขึ้นกับทุกคนอะเพราะว่า เราประมาทคือบางที มันก็แล้วแต่บริษัทนะครับบางบางอย่างบริษัทที่ผมทำอยู่เนี่ยเขาก็ไม่ได้ถามดีเทลขนาดนั้นนะครับก็ถามนิดๆหน่อยๆแล้วก็ เอ่อเรียกว่าเช็คเคมีเข้ากันได้รู้ว่าทำงานเป็นก็เพียงพอละมันเริ่มจากระบบที่ดูกลิ่นการตอบคำถาม แต่ว่าบางที่ที่เขาถามแบบ เหมือนเขาก็ต้องการพื้นฐานที่แน่นพอสมควรอ่ะ ก็ บางทีอาจจะต้องรู้เรื่องพื้นฐานไว้นะครับโดยโดยเรื่องเยอะเขาอาจจะไม่ได้ถามอะไรไฮเลเวลขนาดนั้นเพราะว่า โดยปกติเราทำงานเป็นอยู่แล้ว อืม อย่างอย่างนั้นแหละก็คือ พอ ผมไปเจอมาเนี่ยผมก็รู้สึก รู้สึกเฟลนิดๆนะครับคือเรียกว่าไงมันไม่ใช่สิ่งที่ยากแต่ว่าผมดันพลาดเล็กๆน้อยๆซะจน เออมันกลายเป็นปัญหาที่ผมก็ต้องแก้ไขนะครับก็ อยากจะแชร์กันไว้ว่าการเตรียมตัวไม่ได้สิ่งที่แย่นะครับ การใช้ชีวิตที่ผมมองว่าเอ้ย ถ้ารู้อยู่แล้วเดี๋ยวมันก็ทำได้ผมว่ามันไม่ได้ ไม่ได้ผิดแต่ว่าคุณแค่จะเสียเปรียบกับคนอื่นในวันที่มันถึงเวลาต้องใช้เท่านั้นเอง คือผมอาจจะไม่ได้รู้สึกอย่างนี้มากนะครับถ้าถ้าบริษัทนี้ไม่ได้เป็นบริษัทที่ ผมรู้สึกว่าผมอยากเข้าไปมีส่วนร่วมกับเขาแล้วก็ผมอยาก อยากทำให้มันประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกอะเนาะไม่อยากให้เขามานั่งแบบมองว่าเราเป็นอย่างนี้คือมันมันส่งผลกับการเติบโตของเราได้เหมือนกันนะครับ คือเขาเรียกว่า มันมันมีความอคติอะทุกคนคือ คือจริงๆที่จะแชร์วันนี้ก็จะแชร์เป็นเรื่องการเตรียมตัวเพราะว่าบางทีมันลีดไปถึงการ อคติแบบไม่ได้ตั้งใจนะครับ อคติไม่ได้แปลว่าต้องเป็นเรื่องที่แย่อย่างเดียวนะเป็นเป็นเรื่องปกติเป็นเรื่องใช้ชีวิตก็ได้ อ่ะยกตัวอย่างเช่นของผมที่ทำงานอยู่เนี่ยผมมีคนหนึ่งที่ เขาเคยเป็นแนว technical support เนาะก็คือเป็นคนที่ คอยติด <coughs> ตามเรื่อง technical ให้มีปัญหาติดต่อกับทีม developer ติดต่อกับ engineer team อะไรพวกเนี้ย กับลูกค้านะครับก็จะมีงานแบบเออเขาก็จะรู้เรื่องเทคนิคเยอะนิดนึง ทีนี้เนี่ยมันก็มีเรื่องของที่ว่า บริษัทผมอะเหมือนเริ่มเห็นความสำคัญตรงนี้น้อยลงเพราะว่าเราเริ่มมี customer support เริ่มมีอะไรพวกนี้เข้ามาแล้วก็ เขาก็มองว่าเราไม่จำเป็นต้องมีตำแหน่งตรงนี้ก็ได้เขาก็เลยเหมือนจะยุบตำแหน่งนี้ทิ้งนะครับ ก็เลย มีการให้ทางเลือกว่าเออเราจะจะให้ออกด้วยดีหรือว่าจะ มาลองเป็นเป็น engineer ดูไหม ซึ่งก็ มีคนหนึ่งนะครับเลือกมาเป็น engineer แล้วก็ได้มาทำงานอยู่ทีมเดียวกับผม เออ เริ่มต้นไม่ค่อยสวยมากเท่าไหร่เพราะว่าเขาเขาแค่มีความรู้เรื่องเทคนิคนิดหน่อยแต่เขาไม่ใช่ engineer ใช่ไหมเขาก็เลยต้องเหมือนไปหาความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ ลองมาทำลองนี่จนทุกวันนี้นะครับเขาทำมาได้ประมาณ ผมไม่แน่ใจอาจจะมีอาจจะมีสามปีสองปีสามปีได้แล้วล่ะคือผมว่ามันนานพอสมควรนะแต่ว่า คือภาพที่มันที่ผมเห็นนะ คือผม คือผมคิดว่าเขาทำงานได้นะครับตอนนี้ผมว่าเขาทำงานได้แล้วล่ะปล่อยปล่อยทำงานได้แต่เพียงแต่ว่า ถ้าสมมุติว่าถามว่าคนนี้ควรจะได้รับการ เลื่อนขั้นไหมเลื่อนตำแหน่งไหมผมคงตอบว่าไม่ ถามว่าทำไมก็อย่างที่บอกครับมันอาจจะเป็นอคติก็ได้เพราะว่า ผมมองว่าเขายัง เก่งไม่พอแล้ววัดจากอะไรก็วัดจากที่ทำงานกับเขาแล้วผมเห็น ทั้งนั้นที่จริงๆแล้วอ่ะ เออตอนทำงานแล้วเห็นเนี่ยคือผมเห็นในมุมของผมนะครับผมไม่ได้ไปเป็นหัวหน้าเขาโดยตรงเนาะที่จะมานั่งเห็นหรือว่าเห็น performance เขาว่าเขาทำงานยังไง คือ จะบอกว่า อันเนี้ยผมก็บอกเขาว่าผมอาจจะไบแอกกับเขาก็ได้เพราะผมคุยกับเขาอยู่บางทีนะครับ ผมบอกว่าเพราะว่าผมเคย เห็นเขามาตั้งแต่เขาทำอะไรไม่ค่อยเป็นอะจนทุกวันนี้เขาทำเป็นแล้วอะมันมันไม่ได้มองว่าโหไอ้นี่แม่งโดดเด่นรวดเร็วอะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่พัฒนาแบบ คนปกติไม่ไม่ได้พัฒนาแบบ ฟู่หูมาอย่างเทพเลยแม่งเหมือนแบบ ไม่ไม่เคยมีพลังมาก่อนแล้วก็โดนให้พลังมาแต่ว่าเขาเป็นแบบ ก็ก็เรื่อยๆครับตามคนปกติที่เรียนรู้เนาะแล้วก็ มันก็เลยเหมือนแบบผมก็เลยบอกเขาว่าถ้าเกิดว่าเขารู้สึกอยากได้เงินเพิ่มอะไรเงี้ยหรือว่า ต้องการความก้าวหน้าก็ลองไปคุยกับ manager ดูอืมเพราะว่าถ้าถามผมอะผมก็ต้อง bias อยู่แล้วอะเพราะว่าผมก็จะมีการบอกว่าเอ้ย you ยังเก่งไม่พออะ <laughs> เออผมเห็นคุณเป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วอะมันก็คือ คือความประทับใจแรกที่ผมเห็นเขาไงครับหลังจากที่เขาโปรโมทตัวเองมาจากเอ่อเป็น technical support แล้วเขา เขายังทำงานได้ไม่ค่อยไม่ค่อยดีนะครับยัง รู้สึกเหมือน เหนื่อยที่ต้องบอกต้องอะไร แต่ทุกวันนี้เขาทำงานได้โดยที่ไม่ต้องไอ้นี่แล้วแต่ว่ามันก็เป็นภาพจำแรกซึ่งผมก็บอกว่าผม ผมว่าผมไม่ได้คิดถูกหรอก คุณอาจจะเก่งกว่านี้ไปแล้วแต่เพียงแต่ว่าอันนี้คือมุมที่ผมเห็นเฉยๆคือ เออคือมันมันผมรู้ตัวว่ามันมันไม่ถูกต้องแต่ว่า ผมก็เลยบอกว่าคุณควรไปคุยกับหัวหน้าคุณที่เขาเห็นคุณ แล้วก็แน่นอนว่ามันก็จะเกิดขึ้นกับผมถ้าสมมติผม เออไปทำงานที่ใหม่ที่ผมพูดให้ฟังใช่ไหมว่า เขาสัมภาษณ์แล้วเขาเห็นแล้วว่าผมมีปัญหาด้านการเอ่อ สื่อสารให้คนเข้าใจ คนปกตินะครับเขาก็จะมองว่าเอ้ยผมอาจจะสื่อสารให้คนปกติลำบากหรือเปล่าเขาก็จะมองผมในแง่ลบไปก่อน คือมันต้องมีสิ่งที่มันพิสูจน์ตัวเองนะครับไม่ไม่ใช่ และคำว่าเวลาไม่ได้พิสูจน์ตัวเองได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะทุกคนไม่ใช่ว่าแบบว่าเออทำทำไปเถอะแล้วก็ เดี๋ยวอยู่ไปสักพักหนึ่งอ่ะมึงทำไปนานๆเนี่ยเขาก็จะเห็นแล้วนี่ว่ามึงไม่มีปัญหานี่มึงก็ทำงานไม่จริงนะครับ อาจจะจริงแค่บางส่วนคือ คือผมหมายถึงว่าในท้ายที่สุดอ่ะเขาไม่ได้มองคุณว่าเอ้ยมึงทำงานมาสองปีไม่ใช่นะคือเขาก็มองว่าคุณก็ทำงานปกติคือมันต้องมีอะไรที่มันโดดเด่นขึ้นมามากๆเขาถึงจะได้ รู้ว่า คุณทำงานได้มันต้องมีอะไรที่มันแบบ แทงหน้าขึ้นมาให้ทุกคนเห็นนะครับที่มากกว่ามากกว่าแค่คำปกติ เออมันก็เลย เออประมาณนั้นนะครับผมก็มาแชร์ให้ฟังเพราะว่าไม่อยากให้ทุกคน ประมาทมันคือ first impression แหละจริงๆอะผมไม่ได้แคร์เรื่องพวกนั้นหรอกเพราะผมคิดว่ามันเป็นตัวของตัวเองอะดีที่สุดแล้ว เหมือนเรื่องแต่งตัวอะไรเงี้ยผมก็มองว่ามันก็เป็นเรื่องของตัวเองเป็นตัวของตัวเองอะดีที่สุดแล้วไม่ไม่ ไม่อยากให้ไม่อยากจะมานั่งปรุงแต่งนะครับเพราะผมว่ามัน เออมัน มันไม่ใช่เรื่องเราต้องมานั่งปั้นนั่งหลอกว่าเราเป็นอย่างนั้นสุดท้ายแม่งไม่ใช่ตัวเราอยู่กันไม่ได้เป็นตัวของตัวเองตั้งแต่แรก แต่แค่นี้มันเหมือนกันเตรียมตัวตอบคำถามขั้นเบสิกนะครับผมว่า ไม่ได้เสียหายอะไรเนาะคุณยังเป็นตัวของตัวเองอยู่คุณแค่ทำให้เขามองว่าคุณไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วก็ไม่ต้องเสียเวลาพิสูจน์ตัวตนด้วยนะครับ โอเค ประมาณเท่านี้ครับผมยังไงก็ เอ่อเตรียมตัวกันไว้ด้วยนะครับผมเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ